การให้ทาน เปรียบเสมือนการอาบน้ำสามแบบ แบบที่หนึ่งเปรียบเสมือนการเอาน้ำโคลนมาอาบตัว แบบที่สองเปรียบเสมือนการเอาน้ำหอมมาอาบตัว แบบที่สามเปรียบเสมือนการเอาน้ำบริสุทธิ์มาอาบตัว การเอาน้ำโคลนมาอาบตัวนั้นคือว่าการที่เรา ทำบุญต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำบุญกฐินทำบุญผ้าป่า ทำบุญถวายสังฆทานบวชลูกบวชหลาน แล้วเราฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาทำบุญ เลี้ยงสุราเมลัยสิ่งเสพติดให้โทษหรือขโมยมาทำบุญ ลักษณะนี้ท่านบอกว่าเปรียบเสมือนการเอาน้ำโคลนมาอาบตัว ยิ่งทำยิ่งบาปได้บุญน้อยแต่ได้บาปมาก ตายแล้วไปตกนรกไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน แบบที่สองเปรียบเสมือนการเอาน้ำหอมมาอาบตัว คือการที่เราทำบุญต่างๆทำบุญกฐินทำบุญผ้าป่าตลอดถึงวันนี้ แล้วเราตั้งจิตบุญนี้ให้ข้าพเจ้าเกิดมาร่ำรวยเกิดมาสวยเกิดมาหล่อเกิดมาโชคดี ลักษณะนี้เปรียบเสมือนการเอาน้ำหอมอาบตัวเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วถ้าหากว่าเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นบุคคลที่มีทรัพย์มากหรือเกิดบนสวงสวรรค์ แต่ยังคงเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารตามกำลังบุญกำลังบาป แบบที่สามเปรียบเสมือนการเอาน้ำบริสุทธิ์มาอาบตัว คือการที่เราทำบุญทุกชนิดกฐินผ้าป่า และทำบุญในวันนี้ แล้วเราตั้งจิตปรารถนาว่า สุทินังวัตเมธานังอาสวัคยวหังนิพพานังโหตุ ขอกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้ากระทำบำเพ็ญในครั้งนี้จงเป็นปัจจัยได้นิพพานเถิด ถ้าเราปรารถนาอย่างนี้เป็นการปรารถนาอย่างผู้มีปัญญา อนาคตไม่เราก็จะได้บรรลุธรรมอย่างแน่นอน การที่เราทำบุญ อาหารหวานคาวในวันนี้ ในอาหารนั้นมี อายุ มีวรรณะ มีสุขะมีพละ มีอายุยังไง ถ้าหากว่าคณะสงฆ์ ญาติโยมไม่ได้ ฉันอาหารไม่ได้รับประทานอาหาร ก็จะมีอายุไม่ยืนยาว ในอาหารมีอายุ มีวรรณะ ถ้าหากว่าคณะสงฆ์ได้ฉันญาติโยมได้รับอาหาร ก็จะมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะเรียกว่าวันนะผิวพรรณผ่องใส ไม่แห้งเหี่ยวถ้าหากว่าไม่ได้รับอาหารเข้าไปก็แห้งเหี่ยว นั่นแหละ มีสุขะ คณะสงฆ์ญาติโยมเมื่อได้ รับอาหารสุขถ้าหากว่าไม่ได้รับอาหารก็มีความทุกข์แล้วก็มีพละกำลัง ถ้าหากว่าได้รับเข้าไปก็มีพละกำลังถ้าหากว่าไม่ได้รับแค่หายใจก็ลำบากนะเพราะฉะนั้นอาหารที่ญาติโยม ถวายพระในวันนี้มีอายุ วันนะสุขะ พละ ชีวิตของคนเรานั้นก็เป็นธรรมดาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นักปราชญ์ท่านได้แบ่งช่วงชีวิตของคนเรานั้นออกเป็น สามระดับ เรียกว่าปฐมวัย มัชฌิมวัย แล้วก็ปัจฉิมวัย ญาติโยมลอง พินิจพิจารณาดูว่าเราอยู่ในวัยไหน วัยต้นปฐมวัยแรกเกิดจนถึงยี่สิบห้าปี วัยนี้ท่านบอกว่าเป็นวัยศึกษาเล่าเรียน พื้นฐานของตึกคืออิฐพื้นฐานของชีวิตคือการศึกษาต่อมามัชฌิมวัยเป็นวัยทำการทำงานตั้งแต่ยี่สิบหกปีจนถึงห้าสิบปี เป็นวัยทำการทำงานมีอาชีพอะไรก็ตั้งใจทำเป็นข้าราชการเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นชาวไร่ชาวนาเป็นใครก็แล้วแต่ ต้องตั้งใจทำงานเพื่อที่จะได้มีเงินได้ดูแลตนเองครอบครัวตลอดถึงประเทศชาติบ้านเมืองสืบไป แล้วก็วัยสุดท้ายปัจฉิมวัยตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดปีขึ้นไป เป็นวัยเตรียม ตาย นะเราเตรียมตายบ้างไหม เตรียมตายด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนาเพราะว่าอายุของเราก็ไม่ได้ยืนยาวอะไรมากหรอกนะ เจ็ดสิบห้าปีก็ถือว่า โอกาสที่จะถึงเจ็ดสิบห้าปีก็ยากนะคนทุกวันนี้โดยเฉลี่ยคนไทย ประมาณหกสิบสี่ปีผู้หญิงอยู่ที่หกสิบเจ็ดปีนะญาติโยมที่มาทำบุญวันนี้ก็ขออำนวยอวยชัยให้มีอายุยืนยาวเกินเจ็ดสิบห้าปีทุกท่านนะ ก็อนุโมทนาขอบคุณในกุศลเจตนาของอันสูงส่งของทุกท่าน ขออำนวยอวยพรอ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตลอดถึงบุญกุศลที่ท่านได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งปัจจุบันขอจงรวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพสนับสนุนเกื้อกูลส่งเสริมให้ท่านผู้บัญชาการตลอดถึงญาติโยมทุกท่าน จงเป็นผู้ที่มีอายุวันนะสุขภละประสงค์สิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม จงประสบความสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ